ทุกคนครับ ทุกวันนี้นะครับ ปัญหาเรื่องการทำงานระหว่างพนักงานนะฮะกับนายจ้างเนี่ยผมเชื่อว่าต้องมีทุกองค์กรนะฮะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้นะฮะต้องติดตามคลิปนี้นะครับ วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมานั่งคุยกับทนายสามารถนะฮะภูมิพันธ์ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของบริษัทศรีพงษ์กรุ๊ปนะฮะเราจะได้มาไขปัญหาเรื่องนี้กันนะสวัสดีครับทนายครับ
สวัสดีครับ
เราเริ่มจากลูกจ้างก่อนดีไหมครับ
ครับดีครับ
เนาะลูกจ้างเนี่ยเขาทำงานเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะได้หยุดปีหนึ่งกี่วัน ลาพักร้อน ลาป่วย หรือว่าลาทุกชนิดนะครับเขามีสิทธิ์ลากี่วันครับ
ครับ ก่อนอื่นผมต้องขอแนะนำก่อนว่ากฎหมายที่ใช้ในปัจจุบันนะ ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงาน สิทธิ์ของพนักงานในการที่มาทำงานให้กับนายจ้างนะ
อืม
เขาก็จะมีสิทธิ์ต่างๆ สิทธิ์ในเรื่องแรกก็คือสิทธิ์ที่จะได้รับวันหยุด1วันต่อ1สัปดาห์นะครับ อยู่ในมาตรา 28 นะครับ ซึ่งอย่างน้อยต้องมีวันหยุด1วันเมื่อทำงานครบ1สัปดาห์นะครับ
อืม อืม
ส่วนสิทธิ์ข้อที่2เนี่ยก็จะเป็นสิทธิ์ที่ลูกจ้างใช้คำว่าสิทธิ์นะฮะไม่ใช่คำว่าลานะ
อืม
ลูกจ้างได้รับวันหยุดตามประเพณีนะครับ
อืม
อย่างน้อยปีหนึ่งไม่น้อยกว่า13วันนะกฎหมายเขียนคำว่าไม่น้อยนะครับ
กี่วันครับ อืม คือมากกว่าได้
ได้
ครับ
ครับแต่ต้องไม่น้อยกว่า13วันซึ่งอยู่ในมาตรา29เรียงกัน
อืม อืม
ส่วนสิทธิ์อีกสิทธิ์หนึ่งคือเมื่อทำงานครบ1ปี มีสิทธิ์ที่ได้หยุดพักผ่อนแต่คนทั่วไปมักเข้าใจคำว่าลาแต่จริงๆถือว่าเป็นสิทธิ์ครับเมื่อทำงานครบ1ปีจะมีสิทธิ์หยุด6วันไม่น้อยกว่า6วันนะฮะหลังจากนั้นก็สิทธิ์อื่นๆที่เขาจะได้รับก็คือสิทธิ์ของการลา
อืม
อันดับแรกก็คนเราทำงานไปเนี่ยมันก็จะต้องเกิดการเจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมชาติ
อืม
การลาป่วยเนี่ยกฎหมายไม่ได้บอกว่าลาได้กี่วันคือลาได้เท่าที่ป่วยจริง นะครับ
อืม
แต่นายจ้าง มีสิทธิ์ที่จะเรียกขอสอบถามใบรับรองแพทย์จากลูกจ้างได้
อืม
หากว่าลูกจ้างนั้นลาเกินกว่า3วัน ส่วนสิทธิ์อีกอันหนึ่งก็คือลากิจซึ่งกฎหมายก็เขียนไว้แล้วว่าปีหนึ่งจะลากิจได้ไม่น้อยกว่า3วันนะครับ
อืมชัดเจนมากนะครับ
ครับ
<laughs> เพราะบางทีเราก็ไม่เข้าใจเนาะ
ครับ
เราก็เข้าใจว่าพนักงานมีสิทธิ์หยุดมีสิทธิ์ลาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นสิทธิ์ที่เขาได้หยุด
ครับ
เนาะไม่ใช่สิทธิ์ที่เขาได้ลา
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
จริงๆเนี่ย หลังจากที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็มีหลายคนนะครับทักมานะบอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยถูกนายจ้างเนี่ยโกงค่าแรงโกงค่าจ้าง
ครับ
นะผมก็ไม่มีความรู้นะ
ครับ
<laughs> ผมก็บอกเดี๋ยวจะถามทนายมาให้นะจะปรึกษามาให้ถ้าเกิดลูกจ้างเนี่ยเขาถูกโกงค่าจ้าง
ครับ
เขาจะทำยังไงได้บ้างครับ
อ๋อคือตามกฎหมายแรงงานเนี่ยเขาคุ้มครองแรงงานอยู่แล้วฮะเพราะฉะนั้นแล้วนายจ้างเนี่ย ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหักค่าจ้าง
อืม
ในการทำงานไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหักค่าล่วงเวลา ทำงาน
อืม
ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปหักค่าล่วงเวลาในวันหยุดนะฮะแบ่งเป็น3ประเภทเนี่ย
อืม
เว้นแต่ ลูกจ้างนั้นได้ทำความยินยอมเป็นหนังสือ
อ๋อ
กรณีที่เกิดจากความเสียหายนะฮะ
ครับ
ครับนายจ้างมีสิทธิ์ที่จะหักเงินของลูกจ้างได้ซึ่งกฎหมายกำหนดไว้เลยว่า 1. หักเพื่อส่งภาษี ครับ
อ๋อประกันสังคม
ครับ 2. หักเพื่อเข้ากองทุน นะฮะสหภาพแรงงาน
อืม อืม
กรณีที่กฎหมายบังคับหรือหักไปจ่ายเงินที่ประกันสังคมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
แต่การที่จะหักเงินลูกจ้างที่สร้างความเสียหายให้กับนายจ้างเนี่ยนายจ้างก็มีสิทธิ์หักได้นายจ้างเนี่ยถ้าได้ตกลงกับลูกจ้าง เป็นหนังสือและลูกจ้างให้ความยินยอมต้องใช้คำว่าให้ความยินยอมนะ
อืมอืม
ครับถ้าอย่างเงี้ยก็หักได้แต่การหักเนี่ยจะต้องเป็นการหักที่ลูกจ้างกระทำประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ
อืม
ครับต้องอย่างร้ายแรงนะฮะ
ครับคือพูดง่ายๆว่าจะหักเงินของลูกจ้างได้เนี่ย
ครับ
คือต้องทำเป็นหนังสือ
ครับ
และลูกจ้างได้รับความยินยอมด้วย
ครับ
คือให้ความยินยอมด้วยว่างั้นเถอะ
ครับ ครับ
อยู่ๆจะไปหักตามอำเภอใจของนายจ้างเนี่ยไม่ได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ถือว่ากฎหมายค่อนข้างคุ้มครองทางลูกจ้าง
ครับ
นะทีนี้ผมอยากจะกลับมาที่ฝั่งนายจ้างบ้างเพราะผมเชื่อว่าคลิปนี้น่าจะมีนายจ้างหลายคนได้รับฟังนะ <laughs> นายจ้างเนี่ยก็จะปวดหัวมากเลยกับการที่พนักงานบางทีก็หยุดไปลาไปไม่บอกกล่าวเนี่ยนายจ้างทำยังไงได้บ้างครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่า นายจ้าง ก็มีสิทธิ์เช่นเดียวกัน
ครับ
นะฮะ ที่จะปฏิบัติต่อลูกจ้างที่ลักษณะว่าออกนอกรีตนะพูดเป็นภาษาทั่วๆไป
อืม <laughs> ครับ
หรือแบบว่าไม
เออ่
ปฏิบัติตาม กฎระเบียบของที่นายจ้างกำหนดไว้นะฮะ
เออ ครับครับ
คือนายจ้าง จะเลิกจ้างลูกจ้างได้ เขาบอกว่านายจ้างจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้า
เออครับ
นะครับ อย่างน้อย1คราว 1คราวก่อนมีการจ่าย เงินเดือน
อืม
นะฮะนั่นก็หมายความว่าสมมุติว่านายจ้างเคยจ่ายเงินเดือนเขาเดือนมกราเนี่ยถ้าเราต้องการจะเลิกจ้างเขาเนี่ยเราจะต้องบอกล่วงหน้าก็คือเดือนมกรา อันมีผลทำให้เขาเนี่ยออกงานได้ก็คือเดือนกุมภาสิ้นเดือนกุมภา นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องเป็นสัญญาจ้างที่ไม่มีกำหนดระยะเวลานะฮะ
อ๋อ อืม
แต่ถ้ามีการกำหนดระยะเวลาแล้วเมื่อครบระยะเวลาแล้วนายจ้างก็สามารถเลิกจ้างได้ทันทีครับ
ม
อันนี้มันมีอยู่อันนึงเกิดไม่พอใจลูกจ้างแล้วไม่ชอบไอ้ขี้หน้าไอ้คนเนี้ยผมไม่ออกชื่อนะ
เออ <laughs>
ก็ไม่เอาแล้วไม่ถูกใจอ่ะไม่อยากจะให้มาอยู่ในองค์กร
เออ ทำได้ไหมครับ
เรามีสิทธิ์ไหมที่จะให้ออกไปวันนี้เลยอ่ะ
เออทำได้ไหมครับ
กฎหมายก็เปิดช่องให้นายจ้างสามารถทำได้ครับ
อ๋อเหรอ
อยู่ในมาตรา
ครับ
583 วรรค 2ครับ
เออ
นายจ้างก็บอกกล่าวล่วงหน้าในวันนั้นเลยแต่จะจ่ายค่าจ้างให้ล่วงหน้าเลย อย่างน้อย2 เดือนเนี่ย
เออ
แล้วก็เลิกจ้างลูกจ้างนั้นไปเสียเลยก็ได้ครับ
อ๋อ
ครับ
คือเลิกจ้างทันทีแต่ไม่จ่ายค่าจ้างไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องจ่าย
ไม่ได้ครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องจ่ายเงินที่อยู่กับเราทั้งหมดนะเช่นเงินที่
อืม <chuckles>
เราค้างจ่ายเขาเป็นเงินเดือน
อ๋อ
ค่าล่วงเวลาทำงานปกติหรือค่าล่วงเวลาทำงานในวันหยุด
เออ เออ อืม
นะครับ
ครับ
แล้วก็เขาทำงานครบ1 ปีเนี่ย หรือเกิน120 วันแล้วเนี่ยเขายังมีสิทธิ์ที่ได้รับเงินชดเชยตามกฎหมายแรงงาน
อืม อืม
นะครับ
อืม
อย่างน้อย1 เดือนเราก็ต้องให้เขาล่วงหน้าวันนั้นเลย
อืม
เอาเป็นว่าถ้าจะไม่ชอบขี้หน้าเขาวันนี้แล้วเราจะต้องจ่ายเงินตามสิทธิ์เขาทั้งหมด
อืม
แล้วก็ให้เขาออก หรือเขาเรียกว่าไล่ออกเลยนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อครับ
สามารถทำได้ซึ่งถ้าลูกจ้างเนี่ย ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน
อืม
นะและนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้ว
อืม
นะแล้วถ้าลูกจ้างขาดงานติดต่อกัน ไม่น้อยกว่า3 วันทำการไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นกันหรือไม่คั่นกันอย่างนี้เป็นข้อยกเว้นที่นายจ้างจะไม่ต้องจ่ายค่าชดเชย
อืม อืม
ให้กับลูกจ้าง
ครับ
สามารถให้ลูกจ้างนั้นออกงานได้เลยโดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ไม่ต้องจ่ายด้วยเหรอครับ
ให้สิทธิ์นายจ้าง ไม่ต้องจ่ายถ้าลูกจ้างกระทำความผิด6
อา
ประการนะฮะ1ก็คือทุจริตต่อหน้าที่2จงใจทำให้นายจ้างได้รับความเสียหาย
อ๋อครับ
ครับ 3ประมาทเลินเล่อ4ฝ่าฝืนข้อบังคับเกี่ยวกับการทำงาน5ละทิ้งหน้าที่เกินกว่า3 วัน6ถูกศาลพิพากษาให้ถึงจำคุก
ครับ
ผมเอาสั้นๆแค่เวลามีน้อยเนาะครับท่าน
ครับ <chuckles> อีกประเด็นหนึ่ง
ครับ ครับ
<chuckles> คืออย่างนี้พอดี มีเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจนะครับหลายคนเขาปรึกษามา
ครับ
คือเขาบอกว่าพนักงานหลายคนเนี่ย ก็ไปสมัครงานที่นู่นที่นี่ไว้
ครับ
นะแต่ตอนที่เขายังไม่รับเนี่ยก็ไม่บอกนายจ้าง
ครับ
เพราะถ้าบอกเนี่ยก็มันก็จะเสียความรู้สึกกันเนาะเผื่อเขาไม่ได้
ครับ ครับ
ทีนี้พอเขาได้งานปุ๊บเขาก็ต้องออกเลยอะ
ครับ
นะไม่บอกล่วงหน้าไงก็คืออยู่ๆก็ออกเลย
ครับ ครับ
ยื่นใบลาออกปุ๊บไปเลยอย่างเงี้ย
ครับ
แบบนี้นายจ้างเนี่ย ต้องจ่ายค่าชดเชยอะไรให้เขาไหมครับ
ก็อย่างที่ผมเรียนมาสักครู่นะ
อืม
ถ้าลูกจ้างทำงานไม่ครบ120 วัน
อืม
นายจ้างก็ไม่มีหน้าที่ที่จะต้องจ่ายค่าชดเชยอยู่แล้วครับ
ครับ อืม
แล้ว2ถ้าเขากระทำงานแล้วเนี่ยไม่เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ที่บริษัทกำหนดไว้แล้วบริษัทเนี่ยมีการติดประกาศในที่ทำการ
อืม ครับ
ไม่น้อยกว่า15 วันแล้วเนี่ยเขาก็ไม่ได้ทำงานไม่นำพาต่อคำสั่งของ
อืม
นายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายนะฮะ
อืม
เราก็มีสิทธิ์ที่จะเลิกจ้างเขาได้โดยไม่ต้องบอกกล่าวล่วงหน้าและเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับ
อืม อืม
เงินชดเชยหรือเงินค่าจ้างต่างๆต่อนายจ้าง
ครับ
ครับ
อืม แสดงว่าถ้าในกรณีที่เป็นแบบที่ผมพูดตะกี้นี้เนี่ย
ครับ
นายจ้างก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายเงิน
ไม่มีหน้าที่ต้องจ่ายเลยครับ
ก็คือเขาสมัครใจที่จะออกไปเอง
ครับ
โดยที่ไม่ได้บอกนายจ้างล่วงหน้า
ครับ ครับ
ตามระเบียบ
ครับ
นะครับ ประเด็นตรงนี้นะครับสำหรับทุกคนนะครับที่ฟังคลิปนี้นะฮะทั้งนายจ้างและก็ลูกจ้างนะครับสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามมาเพิ่มเติมได้นะครับสอบถามประเด็นอื่นๆได้นะฮะผมจะได้นำคอมเมนต์นะครับมาปรึกษาทางท่านทนายนะฮะสามารถภูมิพันธ์ในโอกาสต่อๆไปนะฮะสำหรับทุกท่านนะครับที่มีความเห็นเรื่องนี้นะฮะ สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะครับ